ให้กำลังใจอาจารย์เบียร์ในมุมของเรา ส่วนเขาทำอะไรปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา เรื่องครูเหมือนกัน อ่ะทุกคนอ่านมาเห็นมาว่าจะมีเหตุการณ์นั้นในอนาคต ซึ่งมันอาจมีและอาจไม่มีไง คุณให้กำลังใจครู ครูก็ขอบคุณ แต่ครูก็จะไม่กล่าวโทษหรือโกรธใคร เพราะมันยังไม่เกิด นึกออกไหม เพราะฉะนั้นครูไม่อยากให้ทุกคนไปพูดไปเรื่อย หรือคนที่เกลียดครูก็ช่างเหอะ ไม่ต้องร้อนอกร้อนใจให้ครูเตรียมตังไปประกันตัว หรือว่าไปจ่ายที่ศาลหรืออะไรอย่างนี้หรอกค่ะ ถึงเวลาถ้าแพ้เดี๋ยวครูเอามาแผ่เอง ครูกล้ารับผลการกระทำตัวเองเสมอ ถ้าครูจะโดนปรับ โดนฟ้อง โดนติดคุกหรืออะไรก็ช่าง มันเป็นผลการกระทำครูคนเดียว ถ้าการกระทำนั้นคุณมีความสุขกับการที่ครูถูกลงโทษแบบนั้น ครูก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ แต่สุดท้ายต่อให้ครูเจออะไร ครูไม่ได้ดึงใครมาเจอด้วย ครูรับผลคนเดียว วันนี้ยังไม่เกิดสิ่งนั้นขึ้น ไม่ต้องสาระแนไปคอมเมนต์ เดี๋ยวคุณจะ